สบายดีทุกคนสบายดี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยู่ในวังเวียงนั่นเองเนาะก็คือถ้ำอ่างหลวงเนาะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีธรรมชาติที่สวยสดงดงามแล้วก็อยู่ติดกับภูเขาป่าไม้แบบนี้ จุดที่ข้อยยืนอยู่นี่ก็คือเป็นจุดที่เพิ่นจัดขึ้นมาเนาะอยู่บ่อนที่ให้บริการเกี่ยวกับการขี่สลิงนั่นเองเนาะเดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนลงไปแล้วเราไปเบิ่งความสวยงามทางด้านลุ่มเนาะนี่ก็คือว่าสูงเติบเนาะไปเดี๋ยวเราย่างลงไปด้านลุ่มนำกันหรือว่าบูรากู้นะบูรากู้2เนาะสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นเฮามาทางเดียวกันกับถ้ำปูคำนั่นแหละเนาะแต่ว่ามันจะมีแยกออกมาเนาะก็ถือว่าเป็นธรรมชาติสวยสดงดงามอีกหนึ่งสถานที่เหมาะแก่การเฮามาลิ้นแล้วก็มาพักผ่อนมาเที่ยวจังซี่อีกหนึ่งสถานที่เนาะถ้าว่าท่านใดได้มาวังเวียงก็หากว่ามีโอกาสได้มาก็ลองมาเบิ่งเนาะห่างจากตัวเมืองนี่ก็อย่าว่าหลายกิโลเติบได้บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงแห่งสวยงามหลายเพราะว่าทุกคนเนาะแนมเบิ่งทางด้านหลังนี่จะเป็นภูได้นี่เนาะทุกคนเวลาเขาแนมมาแต่ตัวเมืองเขาจะเห็นเลยเนาะภูนี้สูงเติบเมื่อกี้นี้ค่อยไปยืนอยู่เทิงนั้นเนาะเทิงอยู่เทิงนั้นเทิงแต่เท่านั้นบรรยากาศโดยรวมเนาะทางด้านนอกเพิ่นก็จัดสรรให้สวนนี้ให้มีความสวยงามเนาะก็โดยการมีการปลูกหญ้าใส่และเฮ็ดเป็นตูบเนาะให้เฮานั่งเป็นคอยบริการให้เฮามานั่งแต่ว่าคิดว่าน่าจะแม่นได้เสียค่าเช่าตูบเนาะนี่จุดนี้มันเป็นอ่างน้ำหลวงเนาะอ่างน้ำหลวงถ้ำอ่างน้ำหลวงจุดที่พีคที่สุดเลยนี่เนาะน้ำสีของน้ำใสหลายเนาะใสหลายเป็นสีฟ้าคล้ายคือเดียวกันกับอยู่บูรกู้เนาะบูรกู้ถ้ำปูคำบอนที่ค่อยพาทุกคนไปขี่สลิงนั่นแหละเนาะคล้ายกันเลยก็เป็นอ่างน้ำเนาะเวลาเขามาก็ย่างมาทางสวนนั้นพอดีว่าค่อยเข้ามาแล้วเนาะพอดีว่าหิวน้ำแห้งเข้ามาซอกน้ำกินอยู่ในนี่บัดนี้ก็จะได้ทายออกไปเนาะทายขาออกไปก็มีหลายคนเนาะที่เดินทางมาลิ้นมาเที่ยวก็เข้ามาพักผ่อนได้สามารถออกมาได้มันจะอยู่ไกลตัวเมืองน้อยๆนึงเนาะสถานที่ดังกล่าวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ให้เราเป็นตัวเลือกเพราะว่าอยู่ในวังเวียงนี่มันก็มีหลายสถานที่ท่องเที่ยวเนาะที่เป็นธรรมชาติที่เป็นสถานที่พักผ่อนจังซี่เป็นมื้อพักมื้อผ่อนแบบนี้ส่วนหลายแล้วเนาะก็จะมีแต่ว่าชาวนครหลวงเวียงจันทน์เนาะที่เพิ่นเดินทางมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนเพราะว่าออกมาหาวังเวียงนี่ก็แม่นมีระยะทางบ่ได้ไกลได้130ปลายกิโลเนาะอู้มีป่าเนาะป่าตัวบักใหญ่เลยเขาจะเลี้ยงป่าใส่นี่ไว้นี่ป่าน้ำของบ่ป่าตัวนี้เนาะใสๆนี่เนาะ ยังเห็นฮอดตัวป่าเนาะเฮาแนมไปป่าอยู่ลุ่มพู้นเนาะอยู่ก้อนหินนั่นลุ่มพู้นก็ยังเห็นถือว่าน้ำใสใสหลายเป็นหยังเนาะแค่คิดว่าเพิ่นจึงเอิ้นว่าถ้ำน้ำหลวงเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นอ่างน้ำแบบนี้เนาะแล้วมันก็ต่อไปพู้น <coughs> จุดด้านหลังเป็นภูผาเนาะทางด้านหน้านี่เขาเจ้าก็จัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นบ่อนนั่งพักผ่อนเป็นบ่อนที่เราสามารถมาสังสรรค์กันได้แล้วก็โตมาอาบน้ำส่วนทางในด้านนี้คือการเพิ่นก็จัดให้เป็นสวนเนรมิตเนาะประดับประดานี่มีการปรับปรุงแต่งเติมถึงแม้ว่าสถานที่ดังกล่าวนี่มันเป็นการที่แบบว่าเพิ่นจะมีเอกชนเนาะเข้ามาสัมปทานแล้วก็มาสร้างใส่ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะเราก็ได้มีบ่อนที่พักผ่อนถึงว่ามันจะเป็นธรรมชาติที่มันบ่ธรรมชาติ 100% แต่ว่าเป็นธรรมชาติที่มีการเฮามีการดัดแปลงและแก้ไขมันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะมันก็เป็นบ่อนหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮานั้นมาพักผ่อนได้แล้วก็สืบกลิ่นอายธรรมชาติถ้าว่ามันเป็นปะไว้เลยเนาะปะไว้แบบว่าบ่มีการบูรณะบ่มีการสร้างสิ่งตัวใหม่ขึ้นมามันก็เป็นการแบบว่าหกเหื้อเนาะมันก็บ่น่าจะสนใจจะมาท่องเที่ยว <coughs> ว้ายนี่จุดนี้เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้แม่นการขี่สลิงอยู่สถานที่แห่งนี้เพิ่นก็น่าจะเป็นหยุดให้บริการชั่วคราวเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นั่นแหละเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวนี่ลดผ่อนลงเนาะก็เลยเพิ่นก็หยุดเอาไว้ก่อนแล้วเฮ็ดให้จุดต่างๆมันก็เป้เพไปตามกาลเวลาเนาะเมื่อเราบ่ได้มีการบูรณะมันแต่ว่าข้อยจุดนี้เนาะถึงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าข้อยยอมรับธรรมชาติมันสวยงามอีหลีเนาะทุกคนถ้าเบิ่งจุดย่านนี้เห็นบ่มันจะเป็นภูเหรอภูสละเสลี่ยงสลับกันสับกันจังซี่แล้วมีแสงแดดส่องออกมาทางด้านนี้เนาะตกออกมาใส่ทางส่วนด้านนี้แม่นมีความสวยงามหลายเฮาเบิ่งจากจุดนี้ไปทุกคนเบิ่งไหมอันนี้บ่แม่นว่าข้อยโปรโมทเนาะบ่แม่นโปรโมทว่าสถานที่ให้เขาเจ้าแต่ว่าอันนี้แบบว่าพาทุกคนมาเบิ่งสิ่งที่แบบมันสบายหูสบายตานะเพราะว่าเฮาก็ได้มาลิ้นมาเที่ยวเนาะเพราะว่าการเฮามาเที่ยวอยู่ในวังเวียงนี่ส่วนหลายแล้วก็จะเป็นภูผาป่าไม้แบบนี้เลยเด้อทุกคนเที่ยวชมธรรมชาติเที่ยวชมน้ำในถ้ำบ่จังซี่ต่างๆเนาะถ้าว่าเฮาอยากจะไปเกี่ยวกับวัฒนธรรมสิ่งก่อสร้างที่เป็นบูฮานจังซี่ไปว่าอันหลวงพระบางพุ่นเนาะสถานที่จุดนั้นก็เป็นอยู่หลวงพระบางจะเด่นพ้นเด่นเนาะถ้าว่ามาวังเวียงก็จะเป็นลักษณะจะเป็นสถานที่แบบนี้ให้เฮาได้มาพักผ่อนเนาะ จอดรถจะอยู่ด้านนอกพูดหน่อยจอดรถป้าแบบมันสวยงามเนาะทุกคนแบบว่าธรรมชาติมันได้นะกลิ่นอายธรรมชาติมันได้เลยแหละนี่ขนาดอยู่จังซี่เนาะมันสวยงามเลยเพิ่นเอิ้นว่าเป็นรีสอร์ทเนาะเพิ่นเขียนว่าเป็นรีสอร์ททางด้านหน้าว่ารีสอร์ทถ้ำน้ำหลวงแบบนี้เนาะข้อยก็ขี่รถเข้ามาก็ไกลเติบเนาะแต่ว่าอยู่ทางด้านนอกมันจะมีอันจุดสถานที่บ่หนึ่งที่เขาเจ้าอันมักไปถ่ายรูปมันเป็นประตูเอิ้นว่าประตูแบ่งครึ่งหั้นนะข้อยบ่รู้จักเอิ้นว่าแม่นอีหยังเนาะเดี๋ยวบัดขากลับไปเดี๋ยวสิพาทุกคนไปแวะเบิ่งก็ออกจากนี้ไปก็น้อยหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามาได้ไกลเติบแล้วเนาะออกมาเส้นทางด้านนี้มาสายด้านนี้ก็มาอยู่ 2-3 จุดนี่ก็สิโค้งกลับละเพราะว่าตอนนี้ก็เวลานี่มันก็เกือบเข้า4โมงแลงหรือว่า16โมงกว่าแล้วตอนว่าคิดว่าตอนเพิ่นให้บริการน่าจะมีผู้คนมาหลายเนาะเพราะว่ามีการขี่สลิงเพิ่นได้เฮ็ดหลายๆจุดพ้อยเอาไว้เนาะคือจุดที่ข้อยพาทุกคนไปขี่หันอยู่อันบูลากูนหนึ่งก็คืออันถ้ำปูคำนั่นเนาะเห็นบ่แบบข้อยขี่จนเสียวแล้วแบบอ้อยจนห้องเลยเนาะงามๆพู้นเนาะแบบนี้มักสุดเลยเนาะวิวธรรมชาติแบบนี้ได้มาเห็นแบบนี้แล้วแบบว่าเฮ็ดให้เราสบายใจสบายตาขึ้นเนาะข้อยสิจึ้งเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งเห็นข้อยสิไล่แต่ตอนนี้ไปถือว่าอยู่บ้านเรานี่ธรรมชาติภูผาป่าไม้นี่ค่อนข้างที่จะหลายเนาะแล้วก็หลายสถานที่เพิ่นก็ได้จัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลายบ่อนเลยเนาะจุดนี้ก็คือกัน <laughs> เคยเห็นเนาะเขาเจ้าอันมาย่างข้ามอยู่จุดนี้เราสามารถย่างข้ามได้แล่นข้ามเฮ็ดกิจกรรมเนาะมาเป็นหมู่คณะเอามาเฮ็ดกิจกรรมไผแล่นตกก็เสียจุดด้านนั้นเพิ่นก็มีบริการขายเครื่องดื่มเนาะอาหารการกินอันนี้ก็จะเป็นทางออกตอนเฮาขี่รถเข้ามาเนาะเพิ่นจะได้เฮาจะได้เสียค่าปี้เข้าแม่นราคา 10,000 กีบเนาะทางเข้ามาฮอดในนี่เสียอันนี้จะเป็นทางเข้าข่อยแปลกเนาะข่อยก็เลยพาทุกคนรีวิวทางออกด้านในออกมาด้านนอก <laughs> โอ้ยจุดนี้เนาะก็เป็นสิ่งที่คนเฮาสร้างขึ้นนั่นแหละเนาะเมื่อคิดว่าตอนฝนช่วงหน้าฝนน้ำมาก็จะตกน้ำไหลมานี่ก็กลายเป็นน้ำตกแล้วสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะบ่ได้เกิดมาจากธรรมชาติธรรมชาติมันเกิดมาให้แล้วแต่เฮามาแต่งเติมมาเสริมมันซื่อ ออกมาแล้วเนาะทางด้านนอกว่าจุดนี้ก็แม่นเป็นเดินจอดรถถ้าเฮาแนมจุดนี้ไปก็พู้นเนาะเป็นภูทางด้านที่เฮามาแต่ด้านพู้นไกลเติบเนาะภูทางด้านบูรากู้2นี่ถ้ำอ่างหลวงนะมาอันนี้ก็คลิปวิดีโอนี้ก็สั้นๆเนาะก็มีแต่พาทุกคนมาเบิ่งซำนี้เนาะมารีวิวซำนี้ก็สิได้กลับออกไปเข้าไปตัวเมืองละเอาไว้เจอกันเนาะในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปจุดใดตื่มฝากทุกคนติดตามเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบใจนำทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมนี่ด้านหน้าก็ขายมันให้เฮาการคือกันมาอุดหนุนเพิ่นได้